วีโก้จากมหาชัย สตาร์ทเครื่องเลย สตาร์ทเลย อ้าวสามพันรอบ เดี๋ยวลง เปลี่ยนพนักงานใหม่อ้าวสามพัน อ้าวเที่ยวเดียวพอเลย ไม่ต้องเร่งแล้ว
ควันเยอะมาก
สวัสดีครับแนะนำตัวเองนะครับ
อ๋อ ชื่อชัยครับ
มาจาก
มาจากเอ่อสมุทรสาครครับ
สมุทรสาครติดตามโครงการมาจากทางไหนครับ
ยูทูบครับ
นี่ก็คือเป็นคนที่ส่งตำแหน่งนะฮะ
ใช่ ครับ
YouTube เห็นโครงการของรวมช่างในใจรวมช่างซ่อมรถยนต์นะครับ
ครับ ครับ
ครับ ความคาดหวังควันดำหายประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ที่เดินทางมา
อ๋อดูใน YouTube ก็ หายเกือบทุกคันแล้วครับ
เอาทำใจไว้ห้าสิบห้าสิบก่อนแล้วกัน
ครับ
นะครับ จากมหาชัยมาออกมาตั้งแต่กี่โมงครับ
ผมออกตั้งแต่ตีห้าครับ
อ๋อตีห้า
ครับผม
อ้าวเดี๋ยวจัดการให้ครับ
ครับขอบคุณครับ
ประมาณหนึ่งชั่วโมงได้กลับบ้าน
ครับ
เคลือบบ่าววาว วาว เพิ่มอัตรา แรงอัดของกระบอกสูบ โตโยต้า Vigo Champ คันนี้ครับจากมหาชัย หลังจากเข้าโครงการเสร็จเรียบร้อยการทดสอบภาคสนามของเจ้าของรถก็ได้สิ้นสุดลงแล้วครับเป็นไงครับการขับขี่
ครับ ก็ออกตัวดีนะครับ
ครับ
เสียงก็เงียบลงครับ รู้สึกก็วิ่งดีขึ้น
ครับ
ครับ
อัตราการเปลี่ยนเกียร์ เร็วขึ้นไหม
ก็ไม่ค่อยกระตุกแล้วครับ
ไม่เคยกระตุก
แรกๆมามันจะมีนิดๆตอนที่เกียร์เปลี่ยนเอง
ครับ
ครับ
ตอนนี้ยังเหลือไหม
มีนิดนึงครับ แต่มันเบากว่าเก่า
ครับเดี๋ยวก็หายก็สารเคลือบเกียร์จะเข้าไปเคลือบ
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
อัตราเร่งนี่เร็วไหมทันใจไหมครับ
ได้ครับ ขึ้นเลยครับ
สังเกตเสียงเครื่องยนต์ในห้องเก๋งเป็นไงครับ
เงียบลงครับ
ครับ
เงียบ
เงียบลง
ตอนมานี่มันจะเสียงมันจะมีเคกนิดนึง
เคแล้วก็หึม
นี่ ครับ นี่จะน้อยลง
ครับ
ครับ
อยากฝากอะไรถึง คนที่ใช้ Vigo Champ เหมือนกับรถของเราบ้าง
อ๋อ ถ้า บำรุงรักษาเนี่ย ถ้ามีกำลังพอก็ ก็สมควรนะครับ ที่เติมตัวนี้มันจะช่วยยืดอายุของเครื่องยนต์
ครับ อ่า
ครับ
ได้
อัตราเร่งก็ดีขึ้น ครับ
แต่อีกตัวหนึ่งจะประหยัดน้ำมันขึ้นเยอะ
แล้วครับ
ลองทดสอบดูนะครับ
ได้ได้
หลังจากเข้าโครงการ ทุกคันจะโทรกลับมาบอกว่าประหยัดน้ำมันขึ้นเยอะ
ได้ได้
นะครับลองทดสอบดู
ครับ ครับ
น้ำมันในถังห้ามหมดนะครับ
ครับ
มันยุบหน่อยเดียวเติม
อ๋อ
น้ำยาล้างหัวฉีดได้อยู่ได้นานที่สุด
ครับได้ครับ
ครับผมครับขอเดินทางปลอดภัยครับครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ ครับ
ตอนนี้เจ้าของรถจะสตาร์ทรถเพื่อทดสอบควันดำนะครับอ้าวเร่งเต็มที่เลยครับ อ่าอีกเที่ยวครับ ตอนนี้ควันดำหมดแล้วนะหลังจากล้างท่อไอเสีย เขม่าในท่อไอเสียหมดแล้วตอนนี้วิ่งไป เดี๋ยวเวลาเครื่องร้อนๆอ่ะ
ครับ
เขาจะไปอีก
ครับ
หายหายนะครับ
ครับ
ครับผม
ครับผม
ครับเดินทางปลอดภัยครับ
ขอบคุณนะครับครับสวัสดีครับ
ครับ